รอดูได้เลยจับตาแมนยูเชลซีครับคุยดีลสลับขั้วการ์นาโชกับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูพี่น้อง มีรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างแมลอครับสายข่าวของเชลซีครับจากเทเลกราฟครับรายงานบอกว่าแมนยูกับเชลซีนะกำลังพิจารณาดีลที่อาจจะได้เห็นอเลฮันโดรการ์นาโชแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูย้ายสลับฝั่งกันในซัมเมอร์นี้ รายงานบอกเลยว่าเอ็นกุนคูนะครับผมกับการ์นาโชเนี่ย สามารถที่จะสลับคู่กันได้เพราะว่าเอ็นคูเองพบกับปัญหาการบาดเจ็บไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของมาเรสกาได้และมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกจากเชลซีในตลาดซัมเมอร์นี้ ในขณะเดียวกันครับอเลฮันโดร การ์นาโชที่มีปัญหากับระบบการเล่นของรูเบน อโมริมที่แมนยูก็ได้รับความสนใจจากเชลซีและก็สโมสรอื่นๆโดยมีรายงานบอกว่าเขาเปิดรับโอกาสในการย้ายทีมครั้งนี้ด้วย ความสนใจในตัวเอ็นคุนคูของฝั่งแมนยูนั้นคาดว่าเกิดจากทางที่คริสโตเฟอร์วิเวลผอ.กีฬาฝ่ายสรรหานักเตะของสโมสร ที่เคยทำงานทั้งที่เชลซีแล้วก็ไลป์ซิกซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของเอ็นคุนคูมาก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นฟอร์มก็อาจจะประทับใจในส่วนของวิเวลที่มองหานะ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างทั้ง2ทีมทั้งแมนยูแล้วก็เชลซียังไม่มีแต่การพิจารณาดีลสลับขั้วดังกล่าวอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเสริมทัพของทั้ง2ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอ้สลับขั้วนะ น่าสนใจนะครับการ์นาโชกับเอ็นกุนคูครับมีสิทธิ์สลับขั้วกันได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้ทั้งคู่ รอดูได้เลยครับเพราะว่าฟอร์มของเอ็นกุนคูถ้าเจอการบาดเจ็บเล่นงานโอ้โหฟอร์มตกลงไปเลยนะครับฟอร์มของเอ็นกุนคู แล้วการ์นาโชที่ ไม่ค่อยเข้าแผน ของพี่เฉงรูเบนอโมริมเนี่ย ก็โดนขายเหมือนกันนะครับรวมถึงแรดฟอร์ดเจดอนซันโชแอนโทนี ที่มีข่าวนะครับเรื่องของการย้ายออกไป รอดูได้เลยว่าจะจบแบบไหนนะครับ เรียบร้อยไปแล้วตราหมีนะครับตกรอบฟุตบอลสโมสรโลกนะครับซิเมโอเน่เสียดายครับตราหมีชนะ2จาก3นัดอย่างร่วงนะครับยังตกรอบเลยเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดสัมภาษณ์หลังเกมเจ้าชนะโบตาโฟโก้ 1-0 แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับการผ่านเข้ารอบสโมสรโลกได้ แอตมาดริดครับ จบรอบแบ่งกลุ่มด้วยกันมี6คะแนนจาก3นัดหลังเอาชนะโบตาโฟโก้ 1-0 ในนัดสุดท้ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ว่าต้องตกรอบเนื่องจาก Head to Head และผลต่างประตูได้เสียเป็นรองปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็โบตาโฟโก้ ซิเมโอเน่ครับยอมรับว่าผลการแข่งขันในเกมกับปารีสที่แอตมาดริดแพ้ยับ 0-4 ส่งผลอย่างยิ่งต่อเส้นทางของทีมในรายการนี้ เรายังสงบนิ่งดีเรารู้ชัดเจนว่าเราต้องปรับปรุงอะไรและทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรายการนี้จะช่วยให้เราเติบโต เกมกับปารีสคือจุดเปลี่ยนทุกการตัดสินใจเกมนั้นดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เราเลยเราชนะ2จาก3เกมแต่สุดท้ายก็ต้องตกรอบมันน่าเสียดายจริงๆผมภูมิใจกับนักเตะทุกคนมากพวกเขาทุ่มเททุกอย่างที่มีแต่สุดท้ายเราก็ยังต้องกลับบ้านนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของเดียโกซิเมโอนี่นะครับว่าไปไม่ถึงฝั่งฝัน เกมนี้เป็นกริสมันนะกริสมันยิงให้ตราหมีเฮ 1-0 นะครับแต่ดันร่วงนะครับ ก็ถือว่าต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ หืดจับพอสมควรนะครับตอนแรกเนี่ยเกมท่าทีว่าจะจบด้วยการเสมอซะด้วยครับแต่นาที 87 แอตมาดริดเนี่ยมาประตูชัย 1-0 จนได้จากจังหวะที่อัลวาเรสครับเก็บบอลในเขตโทษฝั่งซ้ายได้นะก่อนโยกหาช่องจนได้เปิดกลับไปเสาไกลอองตวนกริสมันครับยืนตวัดยิงด้วยซ้ายโล่งๆส่งบอลเสียบตาข่ายแบบแม่นยำนะครับ ก็ถือว่าไป head to head อะแพ้โบตาโฟโก้อันดับ2ดีกว่า ทางด้านของแอตมาดริดอะอันดับ3นะครับ ก็ร่วงไปนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวก็ต้องรอดูหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ กลับไปเตรียมทีมเพื่อที่จะลุย ช่วงฤดูกาลใหม่นะเตรียมทีมได้แล้วครับตราหมีนะก็ดีมันก็ดีอย่างก็คือว่าไม่ต้องไปลุ้นอะไรเยอะก็กลับไปเตรียมทีมนะครับ นักเตะก็ได้พักด้วย ข่าวเสียหมดครับจูดเบลลิงแฮมครับวิจารณ์สนามอเมริกาหญ้าไม่ดี จูดเบลลิงแฮมครับมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดครับวิจารณ์พื้นสนามสำหรับแข่งสโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกาว่าไม่ได้คุณภาพส่งผลเสียต่อหัวเข่า ราชันขาวมาดริดแข่งนัดแรกเสมอเอาเวลา 1-1 ที่ฮาร์ดร็อกสเตเดียมไมอามี่จากนั้นเอาชนะปาชูก้า 3-1 ที่ Bank of America Stadium เมืองชาร์ลอตเบลลิงแฮมสตาร์ทตัวจริงทั้ง2เกมผลิตสกอร์เกมล่าสุดนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังปลดล็อกคว้าชัยไม่ประทับใจสนามเจ้าภาพบอกว่า ผมต้องบอกว่าพื้นสนามที่นี่ไม่ได้อยู่ในสภาพยอดเยี่ยมผมรู้ว่าทุกคนต้องเจอเหมือนกันหมดผมแค่พูดเรื่องนี้เพราะคุณถามแต่พื้นสนามมันไม่ยอดเยี่ยมเอาซะเลยลูกแทบไม่เด้งเมื่อ ตกบนพื้นน่ะ หญ้าในสนามก็เก็บบอลไว้ไม่ได้มันส่งผลเสียต่อเข่าและทำให้ทรงตัวลำบากเหมือนกัน หวังว่าพวกเขาจะดูเรื่องนี้ก่อนถึงฟุตบอลโลกปีหน้าซึ่งส่งผลสำคัญแน่ๆคือเราต้องปกป้องผู้เล่นและให้แฟนบอลได้เห็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม นิคลาสเล่กองหลังของดอร์ทมุนด์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเบลลิงแฮมเป็นสไตล์คนที่เคยส่งเสียงวิจารณ์คล้ายกันหลังประเดิมนัดแรกเสมอฟลูมิเนเซ่ 0-0 จากนั้นของ ซูเล่ก็บอกว่าสนามที่เนี่ยย่ำแย่มากลูกบอลเด้งพื้นอย่างไม่ถูกต้องแต่การใช้มันเป็นข้ออ้างคือเรื่องโง่เขลาเราต้องโทษตัวเองนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของซูเล่นะสเปอร์ครับตกลงสอยทากาอิหลังดาวรุ่ง5ล้านปอนด์นะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดจาก BBC ครับรายงานบอกว่าไก่เดลองสเปอร์ครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโกตะทากาอิแนวรับดาวรุ่งของคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยค่าตัว5ล้านปอนด์ทำลายสถิติแพงสุดของผู้เล่นญี่ปุ่นที่ย้ายออกจากเจลีกนะครับ เซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีอย่าง ทากาอินะครับเตรียมเดินทางมาเปิดตัวกับสเปอร์ในเดือนหน้าและจะได้รับสถานะผู้เล่นชุดใหญ่ในทีมของโทมัสแฟรงค์แข้งเลือดซามูไรรายนี้ประเดิมชุดใหญ่ฟรอนตาเล่ในปี 2023 จากนั้นลงเล่นไป 78 นัดทั้งในประเทศแล้วก็ AFC แชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้ช่วยคาวาซากิฟรอนตาเล่คว้าแชมป์บอลถ้วยในซีซั่นล่าสุดทากาอิซึ่งเข้าสู่สัญญา 6 เดือนสุดท้ายยังได้รับรางวัลส่วนตัวดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งเจลีกด้วยนะครับ ระดับทีมชาติครับทากาอิรับใช้ญี่ปุ่นไปแล้ว 2 นัดภายหลังประเดิมชุดใหญ่เกมแรกในฟุตบอลรอบคัดเลือกปลายปีก่อนนะครับก็เรียบร้อย เอามาปั้นต่อนะกองหลังดาวรุ่ง 5 ล้านปอนด์ฉะนั้นของโกตะทากาอินะครับปิดดีลเรียบร้อยครับไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์จะเอามาโลดแล่นนะเอามาขัดเกลาฝีเท้าเหมือน สไตล์แบบมิโตมะนะก็ญี่ปุ่นนะ บอกเลยว่าของดีทั้งนั้นเลยนะเอามาปั้น บอกเลยโชว์ฟอร์มไม่ต้องกลัวแจ่มแมวแวววับอย่างแน่นอน สำหรับทางโกตะทากาอินะครับ กองหลังดาวรุ่งนะก็ถือว่าต้องดูฟอร์มครับ ที่เจลีกกับที่พรีเมียร์ลีกมันต่างกันนะต้องรอดูบอลมันความเร็วมันต่างกันนะครับก็ต้อง ว่าการปรับตัวอะไรต่างๆจะดีหรือไม่นะในส่วนนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ Mid Year Challenge ครับบินดุรางวัลเดือดส่งบินเดือดชิงรางวัลเด็ดเริ่มแล้ววันนี้กับ UScore 365S ครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ไปร่วมลุ้นก็ได้นะครับ6บินนะรุ้นไปเลยครับ iPhone 15 128 จิกมากกว่า 20 รางวัล กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้เนาะ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสาร เดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆจัดกันไปแบบจังหนับเลยนะพี่น้องบอกเลยงานนี้